สวัสดีครับ ใจดีสติกเกอร์นะครับ พอดีวันนี้นั่งทำลายไปเห็นมีเกมมาใหม่ ก็เลยอยากให้ลองเล่นดูเผื่อใครว่างๆ ไม่มีอะไรทำนะครับ อ่ะ มาโหลดเลยแล้วกัน เข้าที่ไลน์เกมนะครับ ผมเห็นมีเกมนี้อยู่ฮะ ลองดูเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ลองเล่นไปด่านหนึ่งแล้วนะฮะ
Ready? Mission complete!
เกมออกแนวน่ารักดีนะครับ ลองดู ลองเล่นดูนะครับ เผื่อ ท่านไหนไม่มีอะไรทำก็ลองเล่นดูนะครับ